ไหลมันได้
ไม่ได้หมายถึงไม้หมายถึงตัวเราอะ
กองไม้รอรับ รู้ไหมว่าทำไมมันลด อ๋อ มันไปขาดตรงนู้นไง แม่น้ำที่แบบกว้างกว่านี้อีกอ่ะ เห็นอยู่นะ ไม่น่าเล่นตรงไหนน้ำมันเน่า
น้ำมันเริ่มเน่าไง
แต่น้ำตอนนี้ยังไม่แดงเข้าฝั่งโน้น เคยจากทะเลพูดประวัติหลัง ก็เมื่อวาน แล้วพี่จะไปเลี้ยวตรงไหน
หนองน้ำนั้นไม่เห็นแล้วค่ะ เชื่อมต่อกันแล้วกับถนน
พอยังพอยังพอพอพอ
โอ้ตรงนี้ รอบแล้วก็มาถึงตรงนี้เนาะเราไปไม่ได้เนาะ รอบแล้วเราก็มาถึงตรงนี้เราก็เลี้ยว เพราะว่ามันจม รถมันจม
พอแล้ว
<laughs> พ่อหนูจะไปถึงไหนเนี่ยรอบแล้วยังรอบนี้ยังไปได้พ่อหนูยังไปได้ มันยังไม่ท่วมหลังท้าย <laughs> มันยังไม่ท่วมท้าย พาเด็กๆตะเวนดูน้ำค่ะ เอารถคันนี้ทำไมไปไม่ได้อ่ะ บอกเขาเอาเรือมาลง อ๋อ เขาตั้งเรือมาเนาะ มูลนิธิพิทักษ์
เอาไม่ขึ้นว่ะเอามันเอา
ยกขา
ไม่พร้อมแล้ว
พ่อหนูจะไปเลี้ยวตรงไหน เลี้ยวตรงไหนถอยเอาถอยหลังเอา จมแล้วจมแล้ว
พอแล้ว ตูนจะเปียก
ไปได้แค่นี้แหละ ไปไม่ได้ไปถึงไร่ไม่ได้ หาที่เลี้ยวไม่ได้เนี่ย
เดี๋ยวขอโทษนะ พอแล้วพอ พอแล้ว
มันหาที่อันนี้ไม่ได้อะ
หาที่เลี้ยว
นี่ทำไมตรงนี้มันดูสูงขึ้น
เออสูงขึ้นตรงนี้สูงขึ้น
เอาหน้าเล่นน้ำก็หลังเอา
มันก็จะมีที่ต่ำที่สูงไงลูก
เขาเคยโดนกัด โอ้ยรู้สึกแบบเหมือนตูดเปียกเลย
ตรงโน้นจะตรงทางเข้าไร่เรานะจะสูง
คือเขาเอาสปีดโบ๊ทมาเล่นที่มาว่าเลย อันนี้เขาเอารถอีแจ๊คมาเล่น
ข้าวโพดตรงนี้ครึ่งต้นแล้วจะท่วมแล้วค่ะ
มันเป๋ด้วยเป็นไง เป็นไง
พอเลี้ยวตรงบ้านเขานี่ได้ จะล่มไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวอ่ะ
จะล่มไหม มันจะล่มไหม
เดี๋ยวหมดอีก พี่เดียวมันจะคว่ำ
ท่วมหัวนะ <laughs> ท่วมหัวนะ
แล้วยายเหมือนยายถอยหลังไปเรื่อยเลย
ฮะ
เรื่อยเลย
ฮะ ถอยหลังเลย
แมงมุม
ถอยหลังกลับ ไปต่อไม่ได้ ตรงนี้เป็นบ้าน ตรงนี้เป็นบ้านคนด้วยบ้านเขา
ว้าย ตูดจะเปียก
มาแบบไม่บอกไม่กล่าว
พ่อ โอ้
อีแตะไม่ใช่อีแตะ
ดีนะที่ว่ามีไม้นั่งถ้าไม่งั้นนะ ตูดเปียก
อ๋อเหมือนตอนนั้น
ข้างหน้าข้างหน้า
ถอย
ถอยก่อนถอยก่อน
พี่เดีย เอาอีบูทไปดิ บูทไหนเนี่ยบูท
เฮ้ยมีไส้เดือนตายวะ ตัวบ้าบับเลย
ไส้เดือนมันตายน้ำท่วมมัน
เมื่อยขามาก
เมื่อกี้จับหงายหลัง
มันไม่เห็นกลัวเลย
นู่นเสียงเรือไปนู่นแล้ว
ไอเรือดำน้ำแอร์ไลน์
ช่างหัวเรือมันตอนนี้เอาเราให้รอดก่อน
เข้าเรือไปนู่นละ
ว้า อย่าเพิ่งเอาลงเซ
อึ๊บ
เฮ้ย
นู่นเขาเอาเรือไปบ้าน
น้ำพุน้ำร้อนน้ำพุร้อน แล้วเอาขาขึ้นดิ
ไม่เป็นไร
อย่าคันตีนนะ
ไม่เป็นไรไม่ทัน
สวย ทะเลบ้านเรา
โอ้
ไม่
แปลงนี้จะท่วมมิดยอดแล้วค่ะ
โอ้ไม่อันนี้สวนน้ำวังจันทร์ทะเลอันนี้ทะเลวังจันทร์ไม่ขับไปดูทะเลวังจันทร์
เห็นไกลลิบๆนั่นคือน้ำหนองน้ำใหญ่
ว่าข้าวโพดตาย ข้าวตายแน่ ข้าวตาย
เยอะกว่าปีกายนี้
เราพัทยา
ว่าไหม
โอ้ยพัทยาแปะ
หรือยังไม่ถึงโน่น
เจ็บแล้ว
รอบแล้วเรามาเลี้ยวตรงนี้เนาะ ตรงเนี้ย แต่น้ำมันขึ้นไปเยอะกว่านี้นะรอบแล้ว ปีกายนี้เนาะ หนองน้ำใหญ่อยู่ตรงโน้นค่ะ พาเด็กๆตะลอนดูน้ำค่ะ
เราพาเด็กๆดูน้ำดีกว่าปล่อยให้เขา ไปคนเดียวค่ะ เขาก็คงจะอยากดูอยากรู้อยากเห็นเหมือนกัน เราก็พาเขาเที่ยวค่ะ ฝากกด ไลค์กด Subscribe กดติดตามป้า Yuphin เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ